โรงเรียนบ้านโนนโก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 มีมาตรการก่อนเปิดเรียนดังนี้ 1. สถานศึกษาประเมินตนเองก่อนเปิดเรียน ผ่านระบบไทย Stop COVID Plus 2. ครูและนักเรียน บุคลากรทางการศึกษาและผู้ปกครอง ให้ประเมินความเสี่ยงผ่านระบบไทยเซฟไทย 3. สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด และตามมาตรการการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของสถานศึกษา 6 มิติ ได้แก่ ความปลอดภัยจากการแพร่เชื้อโรค ด้านการเรียนรู้ ด้านการครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส ด้านสวัสดิภาพ และการคุ้มครองด้านนโยบาย ด้านการบริหารและการเงิน การเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ในวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ด้วยมติเป็นเอกฉันท์ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน 3 รูปแบบคือ On Air On Demand และ On Hand ตามความเหมาะสมของพื้นที่ และความพร้อมของนักเรียนแต่ละช่วงวัย
อยู่กลางคันนานี้
อยู่กลางคันแทนาตามลำดับความสวยนะคะ
ก็ละเว้นระยะห่างเด้ โอ้ แม่นอยู่
ตามลำดับความสวย
คนเบอร์ 2สวยกว่าเพื่อน
คนเบอร์2สวยกว่าเพื่อน
คนเบอร์2เท่ากว่าหมู่
อ๋อเยี่ยมบ้านนักเรียนเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่กลางทงกลางนาก็มาเด้อ
อันนี้มันเป็นสีแบบนี้ มันเท่าไหร่
พัน หลักหมื่น หลักหมื่น
หมื่นเลยเหรอ
เอาก็นับดูตัวเลขสินะอ่านหัวข้อก่อน
เขียนตัว
อืม
ตัวเลข 1 8,720 20 สอ อี บอ 10 29 กออาวเกาไม่เอกกาวกาวไม่โทเก้า เก้าเก้าเก้า ไม่โทเก้าเก้านั่นแหละถูกแล้ว เฮ้ยตา เก้าไม่โทหรือไม่เอก โถถูกแล้ว เก้า อย่าพึ่ง แปด
โรงเรียนบ้านโนนโก ได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ที่โรงเรียน โดยดำเนินการตามมาตรฐานการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้แก่ 6 มาตรฐานหลักและ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเอาแก้วแล้วก็เอามากินเองกับช้อนก็จะพกช้อนมาจากบ้าน
6 มาตรฐานเสริม รองรับการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา
เสร็จแล้วเขาจะมาล้างที่ตรงนี้แล้วก็จะตากแดด
2019 โดยเน้นย้ำให้ผู้เรียน ครู
ให้เด็ก
และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้ที่มาติดต่อในสถานศึกษาทุกคน ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าตลอดเวลา เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019